ฝั่งเบสฟาร์มก่อนนะเว้ย
ฟังผมคุณฟ้า
ช่วยเบสฟาร์มเหรอ
ไม่เอาฝั่งเบสฟาร์มไปเลย เราต้องไปไล่กดดันว่ะ เบสมันฟาร์มช้าฟาร์มช้าก็จริง
ได้สองฝั่งเราคุมได้สองฝั่ง
ตัวเราต้องไล่ทำ อมคีปะเนี่ย ไม่อม
น่าจะช่วยฟาร์มพี่
ตัวเล็ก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  เหตุการณ์นี้อีกแล้วไอ้สัตว์
ที่ขัดประเด็นกระดอน
ลิงจ่ายลิงแล้ว
เคลียร์ก่อนนะเว้ย ต่อซิปได้นะต่อซิปได้ต่อซิปได้ผมมา ต่อซิปดิเอาซิปดิ ให้มันใช้อะไรก็ได้
ฟิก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  3 นาที3
โอเค
นาที2 วินะ3 นาที1 วิ
รอจบบนนะ
แท็กซี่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  ไอเกม save นะเว้ยกูแท็กซี่กันนะเว้ย กลางเคลียร์แล้วด้วย
บอลสองตัว ลบ
เหี้ย
สวยเจ๊คิด ไม่เสียเลย
พอเลย
รอจบแล้วนะ
บอลสองตัวแล้วเว้ย สิบกับทอน เป็นดาวไอ้บอลสามตัวบอลสามตัว
ไปเข้าซ้ายก่อนได้นะ เขาจะเอาอะไร
เลย
มันอยู่บอลสามตัว
ตอน เออ
ที่อยู่ไหนวะ
ฟอเรนสี่นะเว้ยฟอเรนสี่ฟอเรนสี่
ที่คือบอลล่าสุด หายแล้วนะบอลหายบอลหาย
ผ่าไว้ให้กูผ่าไว้ให้ มันน่าจะเล่นบัฟฝั่งซ้ายแหละเปิดเลย สามารถทำฟอร์เรนต่อได้ป่าวะ
เอาปะเอาปะ
ผมสี่พอดีเลย
ทันปะ
มา
ผมรับกลางแล้วเว้ย
ไม่ถึงว่ะ
เร็วแล้ววะไม่เป็นไร รับเลยเกม
ระวังโดนกักนะ
บูหลอก
ระวังเลย
ไอเกม
กูใส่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  เฮ้ยอิกกี้มันห่างจัดเลยอะ
ผมมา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 
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
ติดเราชิป
ซิปเนี่ยซิปเนี่ย
ซิปได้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 สวย
กูถอยนะกู
มันจะมีที่
ทอนทอน
โล
ต่อได้ไหมพี่บอย
สองวีกูมีใบเนาะ
ไม่ตามลงกูไม่ได้ตามมึงอะไรนะเว้ย
โอ้ยเฮียโทษเลยว่ะ
ตอบได้ปะถ้าตอบก็ตอบนะ
มันไม่ตายเฮีย ตา damage ผ่าน
ไม่มีติดอะไร25 วิ เวทได้ปะเวทได้ปะ ตัวเล็กก็ได้ตัวเล็กก็ได้
เล็กก็เล็กเลย
ลองโดนเอง
แต่มันเกิดนะ
แต่มันขึ้นแล้วไปแล้วตัวเล็กตัวเล็ก
เกมมึงรับกลางกูต่อได้นะเว้ยกูต้องเลียกูต้องเลียกูต้องเลีย
คุมคุม
มาแดงยิงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตัวเล็กตัวเล็ก
เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเคลียร์กลางกูเลยเคลียร์กลางกูเลยกูขึ้นบนเลย กูขึ้นบนแล้วจะไปมุดบน
ได้ ได้ตัวเล็ก
เครื่องมันทำ
กูมุดบนนะเว้ย
อันดอยไม่เอาแดงแล้วเว้ย
อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปเติมพี่แม่ ผมยังไม่ได้โผล่
เมติเมติ
ติดเนี่ย
ใส่
ตอนแถว
ไล่ไล่ไล่
มันลมมันลม
กิ้งมันเสียกิ้ง
โตแล้ว
จริง
เนี่ย สี่กู40 วิว่ะระวังมันหาไฟนะเว้ยเว็บกลางเข้าด้วย
มา
แค่กลางได้ป่ะเบส
เกลียดได้
ผมมันติดไปแล้วเว้ย
ปาไม่เล่นนะ
เฮ้ย
ผมเอาอะ
พลาด
ไม่ได้เพื่อน ตอนเอดอมาทำร่างแตกนะ10 นาที10 วิ ทำร่างไปได้ทำบนได้ปะ
มันไม่มีกิ้งป่ะ
ต้องเอาบนเยอะ
มันไม่มีจริงเลยเว้ย
เฮียกูรับป้อมไม่สัตว์
มันฟิกมันฟิก
กูตายว่ะเฮีย ตายแล้วสาระจัดคน
อันติ10 วิ
คนมันแอบทำยากอยู่อะเว็บเคลียร์แม่งดีจัดเลย
รอก็ได้นะพี่เราใช้ของ
3 วิอันติ
ติดไม่ถึงนะ
บนไม่พอ
มึงไปเลี้ยงไอ้เกมดิลองทำฟอร์เรนได้ป่ะโอ้ยเฮียมันรู้ว่ากูอยู่อ่ะ
ตอน
กูต้องรับกลางนะเว็บเนี้ยกูต้องรับกลางนะ เฮ้ยระวังอิกกี้เติมบนนะเว้ย
ลงลง
ไม่โผล่เลย
ตอนเจ็ดตอนเจ็ดตอนเจ็ด
เฮ้ยตรงกูสองตัวเลยว่ะ ป่าอยู่กลางนะเว้ยสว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 ย
บอลหายแล้ว ตอนหลังจะรี
เนี่ยกูมีสับ
อยู่บน
จะรอรับกลางเว็บหน้าไหม รับไปแล้วกัน
ตอนนะเว้ย
ไม่มีติวิห้าวิห้าวิ
ไม่ได้ว่ะเพื่อนอยู่นู่นนะเบส
กูมา
ที่อีกกี้เติม
อีกกี้ขึ้นอีกกี้
ไอ้สัตว์
สี่ว่ะเกมเราอาจจะต้องทิ้งว่ะไม่งั้นเราตายห่าคู่แน่ไอ้เหี้ย
ตีดาร์กนะ
ผมไม่ติแล้ว
กุ้งโดน
ไม่เข้าลง
เอ้ย เสียแข็งนะเว้ย
มันดอกหาย
พอเล่นเอาขวา
กูตัวนี้
ลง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 
เว็บกลาง
รีมันรี ได้มันกิ้งแล้วนะไอสิบอะ
8 นาที
กูต้องรับล่างว่ะ
โอ้ยเฮียมึงเล่นลึกกันเกิน ไม่คุยเลยเลยเฮีย
บนก็โดนเว็บบนโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เออเออ
เกมมันขยับมาเกียร์กลางได้ปะเหี้ยไรตัดกลางแตก
ได้เลย ได้
เกมคนเล่นปิดหลัง
โอ้ยความแตกเลย
ตัวมันแข็งจังเลยวะเฮีย
จัด
ว่าแล้วเล่นดอเฮีย รอจนกว่าไอ้เบสจะมีแบบมาทุบได้อะ
ต้องรอเลนลีว่ะ ต้องรอไอเกมมี damage ด้วย
กลาง
โอ้วนสอง
เบสตายปะเนี่ยเพื่อน
เวสไตล์
มีเวฟล่างวะ
ที่เตะเอามาซ้าย
ผมทำเวฟล่างแบบไม่รู้เจอเรนดอร์ป่ะนะ เรนดอร์อีกแล้วเฮ้ย
กลางไอ้ดิกูสอนให้ปาล์ม
รับ ไม่ไหวว่ะ
เหี้ยไม่จังไรสัตว์เลยเหี้ย
ต้นนี้
ดูมันโซนกูดิ
มีอันติไปแล้วเว้ย
ปล่อยผมปล่อยอันตีแล้วพอเลยนะ
แข็ง
ไม่โดน
เว็บล่างมีนะกูรอรับล่างนะเว้ย
ทำมัน
รอบด้านกับพี่เมย์
เคลียร์กลางให้
ครับ
เอาจริงเหรอ
เก็บ
เอาเยอะจัดเลยไอ้เฮีย
40แล้ว
ทำไปทำบน
นี่มันต่อจับเลย
คนเยอะมากคนเยอะมาก
เพื่อน
มีเสียได้อันติมีอันติอันติไปแล้ว
โดนอีกกี่
เฮ้ยเชี่ยเดินอดตาย
เที่ยอะไรน้อง
โอ้โดนลิงก์อีกไอ้เหี้ย
โอ้ เกมไม่ไหวมึงอะ
ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
โอ้แรงแรงแรง
เอาอะไรมา
ว้าว
ทำกันเกิน
ค่อยๆเล่นก่อนนะเว้ย สู้ได้อยู่
อุ้ย
เก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวให้แล้ว
จะตาย
มีเวฟล่างกับเวฟบนอ่ะ
เจ็บเจ็บหมดอะ
กูไปบนเอง
น่าจะไปถอยไปเอาออบเจกต์อะ
มันทำเว็บสูง ตลอดเลย
รีบโยนตังค์ให้เกมไงไอ้เกมเอาเลย
พุ่งเกมให้เลย
กูเข้าได้นะกูเข้าได้นะ
จะได้เข้ากลาง
สองบัฟปะเนี่ยทำบนได้นะ น่าจะสองบัฟอะ
ยกใครไม่ได้เลยครับ ไม่มีข้อมูลเลยว่ะเฮีย ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
รอมันหลุดอย่างเดียวพี่
รอเก็บตังค์มาก่อนตอนนี้
เออ โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
นี่แหละพลังการเงินฟอเรนอีกไอ้เหี้ย
เบสรีบรีบเคลียร์รีบออกนะเว้ยตรงนั้นนะมีสิทธิ์โดนปิดนะ โอ้โห
โอ้ย
เลนมันแข็งเกินนะไอ้เหี้ยฟอร์เรนอะ ไม่ได้ว่ะพี่ต้องไปต้องไป โอ้ยเหี้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เฮียตายเหรอวะ
ไม่มีอันติ
แครี่
ที่เดียว เนี่ย
ไม่ไหวว่ะ โดนสองแครี่ทำงาน